สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านเรามาดูอีกสูตรบนจับคู่กัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่ 1ออกวันที่ 1อีก 31ที่ 1พรุ่งนี้สรุปแล้ว 1/8/67 บน บนบนบนอย่างเดียว โอ้อยู่นี่มันมืด <laughs> มืดมืดไปแนวนึง กระซังกระซังกระซัง เอาเลขที่ออกก็คือ ย้อนดูก็คือ518 518 504ล่างไปที่31หน่วยที่ 1ครั้งที่ 1ก็คือ4 2 8 ค1นะคะ4 2 8เราจะใช้หลักหน่วยบน 1 ครั้ง บวก 2 คงที่ ลืมบวก 1 งวดที่แล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> มันก็เข้าอยู่ มันก็เข้าอยู่ไม่บวกก็เข้าอยู่ เราจะใช้หลักหน่วยบวก 5 คงที่ ปวดหัวเลย เอาลงมาเลย4 บวก 3 บวก 2 8 บวก 5 4 บวก 3เป็น 7 7 8 9ได้ 9 0บวก 1นะคะ5 บวก 8 บวก 2 ใช้8บวก5 8แล้ว9 10 11 12 13เท่ากับ3 4 5 6เอาไป4แต้มเอา8ชุด8หาง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไล่ดูว่ามันตรงตัวไหนเยอะ <laughs> จับคู่ก็คือ93 94 95 96 03 04 05 06หลักร้อยเอาเหมือนเดิม หลักร้อยเอาเดิมๆนี่แหละ ก็คือ4บวก1เป็น5บวก4เป็น9ลบไป03ก็คือ403 503 903 3หาง เลขที่ออกไปคือ03นะคะ ย้อนหลัง ย้อนหลังแม่นๆ แต่พอลงไปแล้วไม่รู้เป็นอะไรแล้ว อีหลีเด้ ต่อมาเราจะใช้เลขที่ออกก็คือ4 3 4 5 0 3ล่างไปที่8 9หน่วยครั้งที่1ก็คือ839ข้อ1 8 3 9บวก5คงที่ บวก8บวก2เอามาข้างล่างก็ได้ บวก8บวก2ก็คือ3บวก8บวก2 9บวก5 2บวก8ได้10บวก3ได้13 3 4บวก1คงที่นะคะ 9บวก5เป็น4 9บวก5เป็น14นะคะแต่ว่าลัดเอาเลยคือ4มาเลยไม่ใช่บวกไม่ถูกนะ4 5 6 7เรียงแต้มมาเลย จับคู่ก็คือ3 4 3 5 3 6 3 7เอา8ชุดกันหลุด <laughs> อันนี้จริงมันมี6ชุดแต่เอา8 4 4 4 5 4 6 4 7 4 5เลขไทยไม่ค่อยออกแต่เลขลาวออกดีเลย เดี๋ยวจะลงเลขลาวด้วยวันนี้ ตัดออกไปเลยเลขเดียวคือ36หลักร้อยเราก็เอา3บวก1หลักร้อยได้จ้ะนี่ ใช้หน่วย บน บวก1เป็น4บวก4เป็น8ก็คือ3 3 6 4 3 6 8 3 6เลขที่ออกไปก็คือ36 3 3 6โอ้จางพูด <laughs> ไม่บรรทัดตรงข้างเดียว จังตรงเนาะ ขีดมาแต่ทางพวกเรา งวดที่จะใช้จะเอาก็คือ367มันชอบผิดนี่367 336ตัวเดียวกันได้เลขอันแสนกับหมื่น กับสิบกับหน่วย23 21นะ ครั้งที่หนึ่งก็คือ3 3 1บวก5คงที่ คงที่ได้จ้ะนี่ บวก5คงที่ เขียนไว้เนาะกัน คงที่เดี๋ยวว่ามาแต่ใส่แล้วนี่ เราจะใช้หลัก10หลักหน่วยบนบวก10ล่างบวก2คงที่ บวก2คงที่ ก็คือ6บวก2บวก2อีกครั้ง1บวก5 6บวก2เป็น6 7 8บวก2อีก8ละ9 10เอาแต่0มา0เพิ่มแต้มไป1 5บวก1เป็น6 7 8 9จะมาตัวใดบ้างนี่ จับคู่กันก็คือ06 07 08 09จะเอาแต่ตัวเก่าลงมันจะคือกัน <laughs> หาสูตรที่ไม่ตรงกันได้นี่16 17 18 19ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เลขหลักร้อยก็คือ6บวก1เป็น7บวก4เป็น11นะคะเป็น1จะจับตัวไหนดี19 09นะ หรือว่าจะเอา17 07ชอบตัวไหนก็เอาหลักร้อยใส่เองนะคะ ตามที่แอดชอบนะคะชอบ19กับ01ถ้าจะเขียนลงไปมันก็มีแต่ตัวเก่า <laughs> เดี๋ยว FC จะว่าโอ้ยทำเลขยังไงมีแต่ตัวเก่าตัวเดิม ตัวเก่าตัวเดิมแหละไม่รู้ตัวที่มันถูกไม่จับอย่างงวดที่แล้วนะ เอา37 36ไม่เอา จะเอาตัวไหนดีคะตัวนี้เนาะ เอาใส่หลักร้อยคือ6 0 9 6 1 9เราชอบ9ติด7 0 9 7 1 9เอาติด9นะคะ1 0 9 1 1 9 เอาตามที่ตัวเองชอบเด้อ ถ้าแอดมินชอบตัวไหนก็เลือกได้ จับหลักร้อยใส่เลย นี่หลักร้อย นี่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยได้นี่ ชอบตัวไหนก็จับไปตัวนั้น คิดว่ามันถูกอยู่ ยกเว้นเราจะตัดทิ้ง นี่ไม่ตัดเลย เอาหมดเลย งวดที่แล้วน่ะ ตัด 36 ออกไป เอา 37 ผิดจ้อย ไม่เน้นให้นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไม่ได้เน้นให้นะคะ ชอบเอาตามที่ตัวเองชอบก็คือสองหางนี้ หลักร้อยก็ชอบไปที่ 6 ชอบไปที่เลข 6 ตัวเดียวอันเดียว ชอบ 6 แต่มันมี 7 กับ 1 ด้วย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า